แต่ช่วงขากลับรถมันจะมาบรรจบกันตรงนี้นะฮะ ตำรวจทางหลวงก็จะมีการวางกรวยอำนวยการจราจร
บรรยายสรุปเกี่ยวกับการใช้ถนนมอเตอร์เวย์ M6 ชั่วคราวในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอสังเกตแบบนี้ครับ สำหรับ มอเตอร์เวย์ M6 ที่จะเปิดช่วงอำเภอปากช่องสีคิ้วจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับซึ่งในเทศกาลสำคัญที่ผ่านมา2ครั้งคือสงกรานต์ปี 64 และปีใหม่ปี 65 ที่2ครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้หลายวันที่สำคัญนะครับ จุดที่หนึ่งคือที่ถนนมิตรภาพ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
มีได้รับรายงานเรื่องของอุบัติเหตุขนาดใหญ่บ้างหรือยังคะ
ก็มีที่เต่างอยนะครับ ก็เป็นรถบรรทุก รถโดยสารไม่ประจำทาง ซึ่งก็ยังโชคดีว่า เกิดอุบัติเหตุแล้วแต่ว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ เนื่องจากผู้ขับรถเนี่ยไม่ชินทางนะครับ จากสาเหตุเบื้องต้นคือเรา พบว่าผู้ขับรถเนี่ยไม่ได้ใช้เกียร์เท่าที่ควรใช้เบรกนะครับทำให้ เมื่อลงเขาจำนวนนานระยะเวลาไกลเนี่ยก็ทำให้เบรกใช้งานไม่ได้ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งก็ฝากเตือนนะครับว่าการเดินทางโดยรถเหมา ประจำทางที่ไม่ชินทางเนี่ยต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจาก การขับรถถ้าไม่ชินทางแล้วเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเส้นทางก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ ก็อยากฝาก ไม่จำเป็นก็อย่าไปเหมารถขนาดใหญ่ในช่วงเทศกาลนะครับ
ค่ะ ท่านคะเห็นบอกว่าพบสภาพการจราจรตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาสภาพยังไงบ้างคะ
สภาพการจราจรวันนี้ก็ยังปริมาณรถยังไม่มากนะครับ ซึ่ง เดิมเราคาดการณ์ว่าวันนี้จะมีปริมาณรถมากที่สุด ก็เชื่อว่า เย็นนี้นะครับจนถึงตลอดจนคืนนี้ก็น่าจะมากนะครับแต่ว่าจะมากถึงที่เราคาดการไว้หรือไม่นี่ก็ยังไม่กล้ายืนยันนะแต่ว่าน่าจะเป็นปริมาณรถที่มากที่สุดของในแต่ละวันซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยวันที่9นะครับมากที่สุดละนะครับวันนี้เราประเมินว่าจะมากกว่าวันที่9นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และต่อเนื่องจะถึงวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ
สถานการณ์ที่เราห่วงมากที่สุดตอนนี้คืออะไร
ก็ปริมาณรถเราเชื่อว่าขาไปนี่ก็มีการมีวันที่จะเดินทางไปหลายวันนะครับก็อาจจะไม่มากเท่าขากลับ เราประเมินว่าจะอาจจะมีการทยอยกลับมาบางส่วนตั้งแต่วันที่15แล้วก็ หนักก็คือ16 17นะครับ
ค่ะ
แล้วก็18บางส่วนแต่ว่าขากลับน่าจะหนักกว่า
ค่ะ
วันนี้เรามาดูที่ มอเตอร์เวย์ M6 นะครับที่มีทางลงจุดใหม่คือจุดที่ ต่อเนื่องมาถึง64กิโลเมตรนะครับจากปากช่องนะครับซึ่ง ขามามีเริ่มแต่เมื่อวานนี้นะครับซึ่งได้รับรายงานเมื่อสักครู่ว่าปริมาณการใช้รถ ใช้ M6 ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับเชื่อว่าวันนี้เย็นนี้คงจะมาก
ค่ะ
แต่เป็นห่วงวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับว่าขากลับ เมื่อเรารับรถทั้ง ตรงจุดนี้และจุดสีคิ้วนะครับเพื่อไปลงตรงปากช่องมันจะ เข้าไปบรรจบกับถนนมิตรภาพนะครับก็เดี๋ยวจะดูแผนการรับมือว่าเราจะมีการรับมือยังไงให้พี่น้องขากลับนี่ได้รับความสะดวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ มีข้อห่วงใยที่จะมาวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ท่านคะตั้งแต่เส้นหลักเส้นรองที่จะทำให้มีเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มรถจักรยานยนต์นะคะตอนนี้เราได้มีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรคะท่าน
เราก็ได้มีการประชุมเตรียมการล่วงหน้ามา ในเวลาหนึ่งเลยนะครับตั้งแต่ปลายเดือนมีนานะครับซึ่ง มีการควบคุม ก่อนจะมีการ7วันอันตรายคือวันที่17 11ถึง17เนี่ยเรามีการเริ่มดำเนินการช่วงก่อนเข้มข้น7วันตั้งแต่วันที่4นะครับซึ่งเราก็มีการรณรงค์ทั้งประชาสัมพันธ์ทั้งจัดบัญชีกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็มีการตั้งจุดตรวจต่างๆ ซึ่งวันเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับในการที่ถือว่าเป็น7วันอันตรายวันแรกนะครับ สถิติอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตการเกิดหรือก็การสถิติการผู้บาดเจ็บนะครับก็ลดลงนะครับเฉลี่ยแล้วลดลงประมาณ 30% จากปีที่แล้วนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับเราก็จะคุมเข้มต่อไปนะครับเพื่อให้ลดความสูญเสียให้พี่น้องประชาชนนะครับ
หมายความว่ามาตรการของเราวันปีนี้ได้ผลเป็นที่พึงพอใจ
ก็วันแรกอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแนวโน้มอย่างนี้ก็น่าจะดีนะครับก็คิดว่า รัฐบาลตั้งเป้าหมายว่าให้ลดลง ไม่ต่ำกว่า 5% นะครับแต่ว่าเรา ในช่วงนี้เรายังลดได้จำนวนมากก็น่าจะเป็นนิมิตหมายดีครับ
ค่ะ
ก็จะฝากให้พี่น้องประชาชนนะครับก่อนเดินทางก็อยากให้เตรียมวางแผนเส้นทางนะครับแล้วก็เตรียมสภาพร่างกายการขับรถก็ไม่อยากให้ประมาทขับรถ อย่าเร็วนะครับแล้วก็ ให้รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับหรือสวมหมวกกันน็อก การเดินทาง ถ้า ง่วงอะไรก็ตามก็ขอให้แวะหยุดพักนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องการหลับในเนี่ยยังเกิดอยู่บ่อยนะครับโดยเฉพาะเส้นทางยาวๆการเดินทางที่มากกว่า4 ชั่วโมงก็อยากให้มีเพื่อนหรือมีคนขับไปสลับกันขับนะครับก็น่าจะทำให้การเดินทางปลอดภัยนะครับ